ไกลแล้วแล้วครับพี่น้องครับฝนกลับมาเพราะฝน เมือดมาแล้วเดี๋ยวหน่อยไว้ติดตามนะมันแล้วแล้วท่านมา โอ้ยมันหนักครับ โอ้ยหนักครับ ท่านบัวท่านบัว ท่านบัว หมดมาแล้ว หดหดหด ดึกเปะดึกเปะเลย เอา จะพังเด้อ หนาอะไรกับพัง เอาน้ำฝน ฝนมาฝนมา ฝนมาแล้ว เอาเด็กผสมหดหงาเลย เร่งรีบแฮะ เอาจักหน่อยกัน ผมจะหยุดเกาะกัน จุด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  โอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาแล้ว ป้าป้าไว้ทางคน อย่าพัง อย่าพังขอร้อง โอ้ย รุด โอ้ย โอ้ เอาอย่าพัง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 เสริมใหม่เสริมใหญ่ใหม่ไว้ นี่ เอา โอ้เล่งเล่งเล่งคักเล่งคัก เสริมใหม่ไว้เสริมใหม่ไว้ ในมันเป็นโค้งไงมึง เป็นกระทบแล้วพี่น้องเลย เอา เอา อยู่บ่อยู่ อยู่หรือเปล่า ฝนมาแล้ว มาหอดแล้วเม็ดฝน เอา โอ้ขายดีเกลี้ยงเกลี้ยงปั๊บ โอ้ย ปวดเอวก็ปวด โอ้ย ไปไปกัน โอ้ ว้าย มาแล้ววะโอ้โห โอ้ หนักหนัก โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ โห ฝนก็มาแล้วพี่น้องเลย โอ้ ฉลองวันเกิดอย่างเดียวว่ามีเงินซื้อเค้ก เล่นขี้ตมเลยแทนเค้ก โอ้ยฝนมาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยฝ้าวน้ำเวลา ฝ้าวฝ้าวเออโอ้ยโอ้ย รูดปรึดปรึด ปรึด โอ้ย ปวดเอว โอ้เรื่องงานอะไรกันเลยเนาะ อืม ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เจ้าหมูมันหนาปวด หนาเกินไปอาจจะพังเลยเด้อพี่น้องไง เอา หืม เจ้าหมูนี่พี่เฮ็ดยังไง เสริมใหญ่เสริมใหญ่ เสริมใหญ่เสริมใหญ่ โอ้ย หญ้าแห้งกระบดฟางกระบด ลูกใหญ่ยึดเกาะยึดเกาะ เอ้ยเบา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  เบาไว้ก่อน โอ้ย เร่ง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 ครับเร่งครับเร่งครับ เบาเบา ที่ตมกับเบิดพอดีละ โอ้ยปวดเอวแห้ง โอ้ย โอ้ยเมีย เมีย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  เทศงานแข่งกับเวลาเมียเลยครับพี่น้องเอ้ย ยัน โอ้ยเหมือดมาแล้วเหมือดมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ย รูดรูดรูดกันบ่บ่ แดงว่าได้ ไปกันเด็กข้าง เออ ดังแกะเลย มาไม่หัก อ๋อ เบิดพอดีแล้วอันนี้ก็ได้ นี่ นี่ ปวด โอ้ เมียเมีย เมื่อยครับพี่น้องครับ ฝนก็มาฝนโอ้ยขนาดเลยแล้วท่านเวลาพอดีแต่ว่ากำลังยิ้มแย้มแย้มใส่ ผมเดี๋ยวกำลังหลุดออกมา หลุดมันพังมืออื่นค่อยว่ากันมาเอาเยี่ยม พอเร่งเกินไปครับนี่ ในที่สุดก็ประสบผลสำเร็จจนได้ นี่แหละครับแท่น แท่นเค้กวันเกิด พอมีเงินซื้อเค้กก็มาเล่นขี้ตมแล้วปั้นเตาถ่านซะเลยนี่เนาะ เอาแบบง่ายๆ ชีวิตง่ายๆ เอาแบบกินง่ายๆอยู่ง่ายๆอย่างนี้แหละ พอได้ใส่เงินย้อนอยู่เด้อพี่น้องเห็นว่าก็เห็นนี่ครับรอบๆเลย รอบๆฝนก็ติมาเพราะฝน ภาพวาดฝาผนัง ว้าย ผมไปก่อนไปก่อนฝนไว้ผมเก็บอุปกรณ์กัน เบิ่งดูฝนเมืดฟ้ามัวดินมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู ฝน มาทุกทิศทุกทางเลย เบิ่งดูครับฝน เมืดมาเบิดทุกด้าน นกกำลังติดช่วยย่อยกลับบ้านไผบ้านมันหาเมืองนอนแล้วเนาะเพิ่งเลียดตวนเขา โอ้ยจะไปนอนอยู่แน่มีการทายรวบเบิ่งอีกต่างหาก ไว้ทอนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเต่าทานกำลังยิ้มอย่างแรง แต่คิดว่าคงสิพังอยู่ดอก นี่เลยครับ กำลังแตกออกมา เพราะมันหนักดินสุดลงมามืออื่นคอยปั่นไม่ เอาเท่านี้กันเด้อครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ คิดการสิ่งใดได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเมื่อนี้วันเกิดผมฟ้าห้องแล้วไปก่อนบ๊ายบาย